สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ วันนี้ผมพามานะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆจากสันทรายเชียงใหม่นะครับ วันนี้พามาทานก๋วยจั๊บหมูกรอบบ้านโจ้นะครับ เจ้าเก่าหลังโลตัสบ้านโจ้นะครับ ก็พามานะครับ เขาย้ายมาขยายกิจการแล้วมาเปิดนะครับ เป็นร้านใหม่นะครับ พิกัดของเขาเนี่ยนะครับ อยู่ตรง ก่อนถึง ซอยเข้า หมู่บ้านธนสารหรือแยกธนสารนะครับ ถนนสันทรายสายเก่า ถ้าวิ่งมาถ้าเจอโรตัสนะครับ แล้วก็เลยมาอีกทีหนึ่งก็จะเจอเซเว่นนะครับ อยู่ข้างเซเว่นนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเจอร้านเขานะครับ ร้านของเขาสะอาดสะอ้านนะครับ แนะนำให้มาทานนะครับ เป็นร้านที่ผมเรียกว่า Clean Food Good Taste นะครับ ร้านอาหารสะอาดรสชาติเยี่ยมนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศของร้านเขาก่อนนะครับ เป็นร้านที่น่านั่งนะครับ แล้วก็รสชาติอาหารผมจะแนะนำนะครับ เมนูที่เขาเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของเขาก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะครับ ข้าวกะเพราหมูกรอบเนี่ยธรรมดา ห้าสิบบาทนะครับ พิเศษ หกสิบ แล้วก็เมนูในเรื่องของเมนูเส้นนะครับ เมื่อสักครู่เป็นเมนูข้าวนะครับ เมนูเส้นก็จะเป็นเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ หมูกรอบไข่เต้าหู้เลือดนะครับ ก็ธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบบาทนะครับสำหรับไข่ดาวนะครับ ไข่ต้มนะครับ ลูกละ เจ็ด บาท ราคาเดียวกัน ไข่เจียวไข่พะโล้ลูกละ สิบ บาทนะครับ ก็ เวลามาทานก็รบกวนลูกค้าช่วยระบุด้วยนะครับ ว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้น เส้นก๋วยจั๊บนะครับ ก็รายการอาหารนี่น่าทานมากนะครับ มีข้าวกะเพราหมูแดง กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับไก่สับนะครับ หมูชิ้น เรียกว่าเมนูข้าวนี่มีให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับ ร้านก็เมื่อก่อนอยู่แถวบ้านโจ้ก็คือใกล้ๆกับจงเฮงซึ่งผมได้ รีวิวไปแล้วนะครับ และก็ ข้าวมันไก่มอกิจเจริญนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับข้าวราดแกงสิบบาทสันทราย ตรงแยกโลตัสสังขยอมนะครับ อันนี้ผมพามาดูรายการอาหารเขาแล้วดูอาหารเขาด้วยนะครับ อาหารเขานี่หมูแดงน่าทานมากนะครับ หมูกรอบก็น่าทานนะครับ วันนี้ทางเจ้าของร้านนะครับสองท่านคือ อาสามี ชื่อคุณน้องนะครับ และภรรยาชื่อคุณหนูนะครับ วันนี้จะรังสรรค์เมนูที่เป็นเมนู เป็น signature ของร้านก็คือ ข้าวกะเพราหมูกรอบนะครับ แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ ที่เป็นสองเมนูที่เป็นเมนูที่แนะนำส่วนเมนูอื่นก็อร่อยนะครับ ก็จะให้ ท่านมาลองชิมกันสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้จะเป็น ข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับ อันนี้คงจะเป็นราคาพิเศษใช่ไหมครับ ราคาอยู่ที่จานห้าสิบบาทนะครับก็ให้ดูของเขาน่าทานมากนะครับหน้าตารสชาติก็เดี๋ยวให้ให้ให้ทานแล้วก็จะบอกนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง นะครับร้านนี่มีบริการที่ผมอยากจะแนะนำทุกร้านก็คือ มีมีบริการน้ำดื่มน้ำซุปผักสดฟรีนะครับโดยที่ลูกค้าก็ต้องบริการด้วยตัวเองนะครับก็ผมก็พามาดูนะครับ ก็ เครื่องใช้นะครับไม่ว่าถ้วยชามก็สะอาดสะอ้านนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับว่าเป็นร้าน Clean Food Good Taste นะครับร้านอาหาร สะอาดรสชาติเยี่ยมนะครับก็เป็นร้านที่ผมอยากจะแนะนำและเชิญชวนเพื่อนๆนะครับจากรายการผู้พันพาเที่ยวขี่ไปเที่ยวไปปั่นไปเที่ยวไปไม่วันนี้เป็น ปั่นเป็นรถจักรยานโบราณมาทานนะครับจริงๆแล้วก็จะมีเป็นรถบิ๊กไบค์ด้วยนะครับกลุ่มบิ๊กไบค์นะครับกลุ่มเวสป้านะครับซึ่งก็อยากจะเชิญชวนมาทานนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวก็จะพาไปเที่ยวไปทานอาหารอร่อยๆราคาไม่แพงนะครับราคาปัจจุบันนี้สินค้าก็ขึ้นราคามากนะครับแต่ร้านก็ยังยืนยันราคาเดิมนะครับซึ่งเป็นราคาเดิมที่ขายที่บ้านโจ้อยู่นะครับก็พามาทานนะครับพามาชิมนะครับ ติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวได้ทางช่องของ TikTok เป็นช่องหลักนะครับช่อง YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการเดียวกันนะครับ แล้วจะพาไปเที่ยวไปชิมอาหารอร่อยๆนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนและก็ส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราช่วยเขาให้เขามีรายได้กระตุ้นขึ้นนะครับหลังจากที่ ซบเซาไปจากโควิด สิบเก้า ปัจจุบันโควิด สิบเก้า ก็เป็นแค่โรคประจำถิ่นไม่ใช่โรคติดต่อนะครับมาทานที่ร้านก็ได้ไม่สะดวกก็สั่งเทคโฮมกลับบ้านได้นะครับก็ เจ้าของร้านนะครับใจดีนะครับทั้งสองสามีภรรยานะครับสามีก็คุณน้องภรรยาก็คุณหนูนะครับก็ บริการด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับชอบแบบไหนนะครับอาหารรสชาติจัดจ้านยังไงบอกเขาได้นะครับข้อสำคัญคือราคาจับต้องได้นะครับย้ำอีกทีนะครับพิกัดก็คือถ้ามาจากตลาดสามแยกสันทรายนะครับวิ่งตรงมานะครับ จะเจอ ห้างโลตัสเล็กนะครับ โลตัสเล็กก็จะเจอ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับข้างเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะเป็นซอยเข้ามานะครับเป็นแบบ อ่าเป็นเป็น mall เล็กๆนะครับศูนย์การค้าเล็กๆเข้ามานะครับก็ร้านเลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ก็เห็นป้ายชัดเจนนะครับ ผมให้ดูป้ายของร้านเขาอีกทีหนึ่ง นะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ นะครับ นะป้าย นะครับ ก๋วยจั๊บหมูกรอบบ้านโจ้นะครับ ถ้าจะสั่งเป็นไปจัดเลี้ยงเป็นอาหารเป็นกล่องเป็นอะไรก็ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม เก้า นะครับ ก๋วยจั๊บหมูกรอบบ้านโจ้นะครับ ก็เป็นร้านดังร้านหนึ่งที่อยู่บ้านโจ้หลังหมู่บ้านลากูน่านะครับ ตอนนี้ย้ายมาขยายกิจการที่ พิกัดที่บอกนะครับ คือ ตรงแยกธนสารนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ปัก ทางด้านหมุดของกู Google Map มา ก็หาเจอได้ง่ายๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นะครับ นี่ก็คือก๋วยจั๊บด้วยนะครับ มีก๋วยจั๊บด้วย นะครับ มีสองเมนูที่เป็นเมนูแนะนำของร้านนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบก็พิเศษก็หกสิบบาทนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นก็พิเศษก็ห้าสิบบาท อันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินยิ่งคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ